สวัสดีค่ะ วันนี้เด็กบ้านหินของเรานำเสนอเมนูปลาทอดกรอบผัดคื่นฉ่ายนะคะ หลายๆคนจะรู้ว่าปลาตัวนี้เบนทำน้ำตกไปแล้วนะคะ ถ้าใครติดตามเด็กบ้านหินเนาะก็เอาปลามาแล่นะคะ ส่วนเนื้อเราจะไปทำอะไรก็ทำหรือจะทำผัดคื่นฉ่ายหมดเลยก็ได้นะคะ แต่เบนก็แบ่งส่วนเนื้อนะคะ ไปทำน้ำตกไปแล้ว1จานนะคะ อันนี้ก็เหลือส่วนของก้างส่วนของอะไรแบบนี้นะคะพ่อบ้านหรือว่าเด็กบ้านหินของเราก็จะมาประยุกต์เป็นปลาทอดกรอบผัดคื่นฉ่ายได้อีกหนึ่งเมนูเลยจ้าบอกแล้วเด็กบ้านหินของเรากินง่ายอยู่ง่ายทำง่ายอร่อยด้วย วันนี้ก็ประยุกต์ให้เห็นกันเลยนะคะ ก็ปลาแล่ทอดนะคะ เอาไปชุบแป้งทอดทอดให้เหลืองเลยนะคะน่ารับประทานไหมล่ะเห็นไหมนะคะหลังจากนั้นก็เอาน้ำมันออกจากกระทะค่ะ ก็เครื่องอย่างที่เห็นไปก่อนหน้านี้เลยนะคะ ก็มีกระเทียมนะคะ ก็เอากระเทียมสับลงไปผัดกับน้ำมันให้มันหอมนั่นเองนะคะ ผัดหอมเสร็จเติมน้ำลงไปเลยจ้านะคะ ตามที่เด็กบ้านหินของเราได้ทำเลยนะคะ เสร็จแล้วใส่ซอสหอยค่ะ ใส่ซอสหอยลงไปนะคะ แล้วก็ตัดด้วยน้ำตาลนะคะ อันนี้เป็นซอสปรุงรสนะคะซีอิ๊วขาวนั่นเองนะคะ แล้วก็ตัดน้ำตาลนิดนึงของเด็กบ้านหินของเราไม่ตัดน้ำตาลไม่ได้นะ <laughs> นางจะติดทำกับข้าวตัดด้วยน้ำตาลนะคะ ก็เป็นชูรสน้ำตาลรสดีก็ใส่เข้าไปนะคะ ตัดรสกันให้เรียบร้อยนี่เลยนะคะ ก็ปรุงตามนี้เลยค่ะ ซอสหอยซีอิ๊วขาว ชูรส รสดี แล้วก็ตัดด้วยน้ำตาลนะคะ แล้วก็คนๆๆเติมน้ำนิดนึงน้ำมันแห้งนะคะ เพื่อนๆค่ะถ้าใครผัดเยอะทำจานใหญ่นะคะเบนแนะนำว่าใส่เป็นแป้งมันนะคะ ผสมน้ำลงไปช่วยก็จะทำให้น้ำมันข้นหนืดได้เร็วขึ้นนะคะ อันนี้เบนทำจานนิดเดียวเนาะมันก็เลยสามารถที่จะปรุงรสแค่นี้ใส่น้ำตาลนิดนึงมันก็คนๆก็ข้นหนืดแล้ว แต่ถ้าใครทำเยอะเบนแนะนำว่าใช้แป้งเป็นตัวช่วย มันจะได้เกาะติดกับเนื้อปลาทอดกรอบของเรานั่นเองนะคะ โอเค จากนั้นก็ใส่หอมเข้าไปค่ะ จะใส่เป็นหอมหัวใหญ่ก็ได้นะคะ แต่วันนี้เป็นใส่เป็นหอมแขก ใส่หอมหัวใหญ่ก็หวานก็ตัดความหวานพริกไทยกระหน่ำลงไปเลยค่ะ ไม่ต้องยั้งเลยค่ะพริกไทยนะคะ นี่เห็นไหมคะ มันจะหนืดๆนะคะ เสร็จแล้วเราก็ชิมรสตามใจชอบก็ใส่ปลาทอดกรอบของเราลงไป ผัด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 คลุกเคล้านะคะ นี่ใส่เป็นคื่นฉ่ายตอนแรกนางเตรียมเครื่องเป็นต้นหอมผักชีนะคะ เปลี่ยนตอนท้ายเปลี่ยนตอนท้ายว่ามีคื่นฉ่ายก็ผัดเป็นผัดคื่นฉ่ายไปเลยนะคะ ถ้าใครมีเม็ดมะม่วงหิมพานต์นะคะ ใส่เข้าไปได้จะอร่อยมากเลยค่ะ แต่วันนี้เบนไม่มีเนาะเห็นไหมคะน่ารับประทานไหมล่ะเห็นไหมคะทำง่ายอร่อยด้วยสไตล์เด็กบ้านหินของเรา มีอะไรก็ประยุกต์ไปทำไปน่าทานอร่อยด้วยใส่มะม่วงหิมพานต์เข้าไปคงจะเลิศเรอมากเลยนะคะ คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ค่ะ ขอบคุณทุกคนที่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เด็กบ้านหิน ขอบคุณนะคะยั่วยวนด้วยอาหารอีกแล้ว